ลบโพสต์แล้ว ป๋อณัฐวุฒิรับไม่ได้ฉะเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เจอกระแสตีกลับพร้อมถามกลับ2เรื่อง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ เรียกว่ากลายเป็นไวรัลเพลงที่กลับมาดังในรอบ 30 ปี ของวงหมอลำทิวลิป เอนเตอร์เทนเมนต์สำหรับเพลงที่ดัดแปลงมาจากเพลง สมองคนจน โดยเพลงแปลงนั้นขับร้องโดยเดือนเพ็ญเด่นดวง อดีตแชมป์ลำซิ่งงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2539 ล่าสุด วันที่ 11 กันยายน 2566 ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจออกโรงซัดเพลงนี้ว่า พยายามเข้าใจนะว่าผมอาจจะมาจากดาวดวงอื่น แต่ดันมีชีวิตมาจนถึงต้องอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ พยายามเข้าใจมาตลอดแต่หลายสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆแล้วไม่ตลกด้วยคือมีการร้องเพลงแล้วใส่คำว่า อวัยวะเพศหญิงชายในเนื้อเพลงแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขันผมว่ามันหยาบคายหยาบโลน ตื้นเขินไม่รับผิดชอบและกังวลว่าเด็กๆในวัยที่ยังไม่พร้อมมาเปิดดูคลิปเพลงพวกนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็พูดกันใครๆก็ร้องกันเราร้องบ้างดีกว่าสนุกดีฮาดีเอาจริงดินี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันครับ ผมไม่ได้โลกสวยนะแต่ใครช่วยตอบผมที งานนี้เจอกระแสตีกลับยับโดยหลายคนมองว่าแล้วที่คุณเล่นละครตบตีแย่งผัวแย่งเมียเมียน้อย เมียหลวงมันดีมากเลยใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเนอะ ถ้ากลัวว่าเด็กๆเห็นหรือฟังแล้วมันเป็นสื่อตัวอย่างไม่ดีก็ไม่ควรมีบทละครตบตบจูบจูบ ตบตีแย่งชิงเช่นกันเนอะละครไทยตบจูบพระเอกข่มขืนนางเอกท้องแบบไม่ตั้งตัวไม่ผิด ผ่านไปกี่ปีเพิ่งรู้นางเอกมีลูกหรือฉุดกระชากไปกระทำชำเรา หลายๆเรื่องไม่ติบ้างละมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละขึ้นอยู่ผู้ปกครองดูแล ขณะที่นายชัยณรงค์เศรษฐ์เชื้ออาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะถ้าคุณป๋อไม่เข้าใจผมจะอธิบายให้ฟัง 1. เพลงนี้ที่ติดหูและถูกใจโลกโซเชียลอย่างล้นหลามแม้ร้องเมื่อ 30 ที่แล้ว เพราะเพลงได้สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสังคมแม้ผ่านไป 30 ปีแต่ความจริงนี้ก็ยังดำรงอยู่ในสังคมไทย 2. เพลงนี้ยังสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางเพศสภานะด้วยและความเหลื่อมล้ำนี้ผ่านไป 30 ปีแล้ว แต่ก็ยังดำรงอยู่ในสังคมไทย 3. การที่นักร้องคือคุณเดือนเพ็ญหยิบท่อนนี้มาจากเพลงสมองจนจนของพลอยมาแปลงเล่นต่อ ไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว แต่การแสดงนี้คือศิลปะการแสดงที่เป็นอาวุธของผู้อ่อนแอ Weapon of the Weak หรือศิลปะของผู้อ่อนแอ Art of the Weak ลองนึกดูครับว่าถ้ายุคนั้นหรือแม้แต่ยุคนี้ หากคนจนลุกขึ้นมาเดินขบวนชุมนุมประท้วงเรื่องความเหลื่อมล้ำ ก็ย่อมถูกปราบปรามจากรัฐได้ง่าย หรืออาจนึกภาพว่าคนจนเดินไปหานายกรัฐมนตรี หรือข้าราชการระดับสูงแล้วถามว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คุณคิดว่าเขาจะฟังหรือ ในสังคมไทยอาวุธหรือศิลปะของผู้อ่อนแอไม่ได้มีแค่หมอลำ แต่ยังมีในศิลปะการแสดงและประเพณีอย่างอื่น เช่นหนังตะลุงขบวนแห่บั้งไฟนิทานก้อมและอื่นๆ สำหรับชาวบ้านชาวช่องเขาถือว่าปกติเช่นนายหนังตะลุงเดี่ยวเอาประยุทธ์มาล้ออย่างหนักเป็นที่ตลกขบขันของผู้ชม แต่ผู้มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธเคือง ประเด็นท่อนเพลง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ จึงควรให้ความสำคัญกับสาระที่แท้จริง คือความเหลื่อมล้ำ ซึ่งรวมถึงความเหลื่อมล้ำทางเพศสถานะที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ และสาระตรงนี้ควรสะกิดต่อมความคิดแบบอนุรักษ์นิยมให้คิดมากกว่าภาษาที่หยาบโลน คุณป๋อไม่ได้มาจากดาวดวงอื่นหรอกครับ คุณอยู่บนโลกใบเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่คุณอยู่ในโลกของการแสดงอีกแบบที่คิดว่าดีกว่าคนอื่น ทั้งที่คุณเกิดและดังในยุคที่พระเอกละครไทยข่มขืนนางเอกที่หากพิจารณาแล้ว มันเลวร้ายกว่าหยาบโลนหลายพันเท่า ซึ่งคุณป๋อควรออกมาแสดงจุดยืนว่ารับไม่ได้ ซึ่งล่าสุดหนุ่มป๋อได้ตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งแล้ว พร้อมชี้แจงว่า ผมลบโพสต์แล้วนะครับ เหตุผลเดียวเลยคือผมไม่อยากเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ผมอยากจะพูดมีสองเรื่องนะครับ 1. ผมชื่นชมและเคารพพี่น้องเพลงหมอลำมาตลอดครับ สาบานได้เลย ชีวิตนี้ผมไม่เคยคิดดูถูกเหยียดหยามพี่น้องหมอลำ และเรื่องชนชั้นใดๆแม้แต่นิดเดียว ถ้าอ่านในเนื้อหาที่ผมเขียนผมพูดถึงเพลงทั่วไปครับ ผมไม่ได้พูดอะไรเลยเจาะจงเกี่ยวกับเพลงหมอลำเลย 2 พี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายครับการที่พี่เอารูปผมและบทความของผมในพื้นที่ส่วนตัวของผม ไปต่อยอดรายงานข่าวโดยมีการตัดต่อรูปผมคู่กับพี่เดือนเพ็ญ เด่นดวง นักร้องหมอลำแล้วทำให้ตอนนี้สังคมเข้าใจผมผิดทั้งหมดเกิดความขัดแย้ง ทำให้เนื้อหาที่ผมจะสื่อบิดเบือนจากเจตนาของผมไปมาก ผมอยากจะถามว่าพี่จะรับผิดชอบต่อการกระทำครั้งนี้กับผมยังไงครับ ถ้าอ่านบทความของผมดีๆผมพูดในบริบทของเพลงทั่วไปผมพูดในฐานะพ่อคนหนึ่งที่กังวลใจตกใจ กังวลต่อคำที่ใช้ในเพลงที่ไม่สมควรมีคำหยาบอวัยวะเพศมาอยู่ในเพลงในบทบาทของความเป็นพ่อ ผมก็เลยอยากจะฝากแง่คิดไปถึงคนที่มีส่วนรับผิดชอบในการคัดกรองเนื้อหาต่างๆให้อยู่ในจุดที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กได้เติบโตมาในสังคมที่ดีงามผมต้องกราบขอโทษพี่น้องหมอลำและคุณเดือนเพ็ญเด่นดวงกับเรื่องเข้าใจผิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมทราบมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคลิปมันนานมาแล้ว แล้วผมไม่ได้พูดเจาะจงถึงเพลงเพลงนี้เลย ผมพูดถึงเพลงทั่วไปในปัจจุบันผมหวังว่าพี่ๆจะเข้าใจและให้อภัยผมในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมต้องตกเป็นจุดสนใจของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนัก มีการเอารูปและข้อความจากพื้นที่ส่วนตัวของผมไปขยายความโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วทำให้เรื่องบานปลาย กลายเป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ขนาดนี้ผมหวังว่าพี่ๆสื่อจะรับผิดชอบกับการกระทำในครั้งนี้ต่อผมเด้ วยนะครับขอบคุณมากครับ